มาแล้วคันที่สองครับ คุณรวนพิเศษกรุงเทพอภิวัตร นี่ครับสวนสะพานดำ ดูรอบๆครับ สวยมากเลยครับ ผมจะพาไปดูสะพานดำ ตรงนี้เขาจะเอา รถไฟจากตรงนู้นมาใส่รางตรงนี้นะครับ รถไฟคุณปู่นะครับที่เก่าแก่อยู่จากกรุงเทพนะครับ นี่ดูสภาพสะพานนะครับ ใหญ่มากเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตอนนี้มีราง วงกลมนะครับฝั่งนู้นก็สวยมากเลยครับ ผมก็เดินตามไปเลย ตอนนี้เห็นแม่น้ำไหมครับ ผู้ชมครับเห็นแม่น้ำไหมครับ นั่นคือแม่น้ำวังครับ แม่น้ำวัง ส่วนนี้ก็คือสะพานนะครับสะพานที่รถไฟเมื่อกี้นะครับ ที่รถไฟมาเมื่อกี้ครับ แม่น้ำวังนี่ครับ น่ากลัวไหมครับผู้ชม ตอนนี้ก็น่ากลัวอยู่นะครับ ผมกลัวมากเลยครับ เห็นไหมครับแม่น้ำวัง นะครับแม่น้ำเต็มเลย ตรงนู้นก็คือแม่น้ำวังใกล้ๆบ้านผมครับผมเดินไปต่อเลย ตอนนี้ก็ ผมอยู่ ใกล้ๆแม่น้ำแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมก็อยู่ ตรงกลางแม่น้ำครับ ก็จะ ตรงนั้นก็มีแม่น้ำนะครับ นี่ครับ แม่น้ำวัง เห็นไหมครับ ตรงนู้นก็ไกลอยู่นะครับ คนเพียบเลยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็มีทรายกับหญ้าอยู่ข้างล่างครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะออก ตอนนี้ เมื่อกี้ผมน่ากลัวมากเลยครับ เดินต่อครับช่างมันครับ ไม่เป็นไรครับ ผมจะเดินต่อ ตอนนี้ผมน่ากลัวมากเลยครับ ตอนนี้มีทรายอยู่ฝั่งเดียวนะครับ ที่มันมีเยอะ เนี่ยดูดิ ไปเดินต่อไร้สาระมากเลยครับ ไปเดี๋ยวผมจะไปตรงนู้น ผมจะรอดชีวิตได้ไหมเนี่ย ดูซิว่าผมจะรอดชีวิตได้ไหม ผมกลัวมากเลยครับตอนเนี้ย ดูดิ ดู ดิ เฮ้ยน่ากลัวมากเลย ต้องเดินช้าๆนี่คือเสาไฟฟ้านะครับ ที่ให้รถไฟมีพลังมากขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยไหมครับ ตอนนี้ ผมเจอบ้านสีแดงนะครับอยู่ตรงนั้น แต่มันสวยดีครับ ผมก็เดินไปต่อ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็รางรถไฟ ผู้ชมได้ยินเสียง ที่ไหนไหมครับ นี่คือเสียงที่ผมเดินเองครับ สวยมากเลย ตอนนี้กำลังแม่น้ำวัง ผ่านไปแล้วครับ ตอนนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ตรงนั้นอ่ะ อันนั้นก็ร้านอะไรก็ไม่รู้ครับผมไม่เคยรู้จักเลย แล้วผมก็เดินไปต่อ เรื่อยๆครับ ฮะ จะมีไหม บอเล่น บอเล่นน่ากลัว ใกล้มาถึงตรงนี้ครับ ถ้าถึงตรงที่สายไฟแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ข้าม เพื่อที่จะไปอีกฝั่งครับ ไม่ตามมาครับ ถามเลยครับ
อธิบายก่อนทางนู้นไปไหน
ทางนู้นคือไปของรถไฟนะครับ เห็นไหมครับ แล้วค่อยข้างสวยๆครับแล้วผมก็ขึ้นสะพานต่อ
อันนี้มีอะไรครับ
นี่เหรอครับ ตรงนู้นก็ ฮอสม้านะครับ ก็ตลกนะครับ
หากินอะไรอ่ะ
ม้ากิน หินหรือหญ้าก็ไม่รู้ครับ เดินต่อครับ ตอนนี้กำลังข้ามแม่น้ำวังครับ ผมกำลังไปแม่น้ำวังครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆ ตอนนี้กำลังเดินนะ ตอนนี้กำลังข้ามแม่น้ำวัง นะครับ มีน้ำเยอะมาก ผมก็จะเดินกลับแล้วนะครับ เพราะว่าผมกลัวมากเลย วันอาทิตย์ ไปต่อ นั่นครับเขา ปลูก หญ้าผักกาดอะไรก็ไม่รู้ครับ เดินต่อ ตอนนี้ผม กำลังเดิน อยู่ที่ตรงนั้นครับ เห็นไหมครับ เขาเขียนบอกว่าสถานีแม่ทะครับ เห็นไหมครับ นั่นครับ เห็นไหมครับรถ เดี๋ยวผมจะพาไปชมอย่างอื่นบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่รถไฟคุณปู่นะครับ ตอนนี้สภาพข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ที่ฐานหิน มันก็จะเก่านิดหนึ่งนะครับ
ละ
ต่อไปผมก็จะลองขึ้นตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ ยังดีอยู่ครับ มันยังไม่เก่ามากๆครับ ผมก็จะลองนั่งตรงนี้ ผมตกใจเลยครับ
วันนี้เงียบมาก
ที่ก็คือ ปูน นี่คือที่ฐานหิน นะครับ มันเก่ามากเลย นี่ครับ ข้างในนี่มัน เก่ามาก ผมจะลองไปตรงนี้ นี่ครับรถไฟคุณโอ นะครับ ตอนนี้สภาพมันก็ ดีอยู่ครับ วันนี้ผมก็ดีใจนะครับที่พ่อผมพามาดูรถไฟครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามช่องผมด้วยครับ คราวหน้าเจอกันใหม่ครับ